สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รู้แล้วผลตรวจเล็บแตงโมอยู่ที่ใคร รู้แล้วผลตรวจเล็บแตงโมอยู่ที่ใคร ความจริงใกล้ปรากฏ ยังคงเกาะติดสถานการณ์การเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมนิดา หรือแตงโม วัย 38 ปีแบบต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังเร่งสืบหาหลักฐานพยานเพิ่มเติม รวมถึงสอบสวนคดีเพื่อจะได้สรุปข้อเท็จจริง และคลี่คลายปมการเสียชีวิตปริศนาลงได้ ล่าสุดวันนี้ 1 เมษายน 65 ว่าที่ร้อยตรีธนกิจ จิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็ได้เดินทางมาร่วมพูดคุยกับนักแสดงพิธีกรชื่อดัง หนุ่มกรรชัย ในรายการโหนกระแส พูดคุยถึงความคืบหน้าในคดีแตงโม หลังจากที่เมื่อวานนี้ 31 มีนาคม 65 ได้มีการแถลงข่าว ผลชันสูตรรอบ 2 แตงโม ซึ่งมีว่าที่ร้อยตรีธนกิจ จิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และทนายเดชา ทนายของแม่แตงโม รวมไปถึงพันตำรวจเอกทรงศักดิ์ รักศักดิ์สกุล ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ผศ.นายแพทย์ วรวี วัยวุฒิ รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ในฐานะประธานกรรมการผ่าพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ แถลงผลการผ่าร่างแตงโมครั้งที่ 2 ภายหลังครอบครัวผู้เสียชีวิตต้องการตรวจซ้ำอีกครั้ง เพื่อให้คลายข้อสงสัย 11 ประเด็น ประเด็นสงสัยที่จะใช้ในการผ่าศพ 11 ข้อคือ 1. บริเวณศีรษะโดยรอบของผู้ตาย ไม่พบร่องรอยบาดแผล 2. บริเวณใบหน้าของผู้ตาย ไม่พบบาดแผล มีภาพการตรวจศพแตงโมครั้งแรกยืนยันว่าศพเกิดการเปลี่ยนแปลงหลังการตายด้วยสภาพอากาศและปัจจัยต่างๆ 3. บริเวณลำคอที่ผู้ตายสวมใส่สร้อย ภาพแรกสร้อยคอใส่หย่อนๆตามปกติ แต่ภาพที่หลุดออกมา ร่างกายเกิดลักษณะบวม จึงทำให้มีร่องรอยที่ถูกเข้าใจผิด มีการตรวจเนื้อเยื่อ ไม่พบบาดแผลลักษณะรัดคอ 4. บริเวณหน้าอกใต้ลำคอ ได้ตรวจรอยไหม้ที่มีการตั้งข้อสังเกตแล้ว 5. บริเวณบาดแผลที่ขา มีบาดแผล 22 จุด มีผลรายงานแล้ว 6. บริเวณบาดแผลบริเวณน่องและข้อพับทั้งสองข้าง มีผลรายงานแล้ว 7. บริเวณเล็บมือทั้งสองข้างของผู้ตาย ตัดไปตรวจซ้ำ 8. บริเวณแผ่นหลังของผู้ตาย ไม่พบบาดแผลและร่องรอยที่สงสัย 9. บริเวณหลอดลมของผู้ตาย มีผลรายงานแล้ว 10. บริเวณอวัยวะเพศของผู้ตายนำสารคัดหลั่งไปตรวจ มีผลรายงานแล้ว 11. เสื้อผ้าที่ผู้ตายสวมใส่ในวันเสียชีวิต เสื้อผ้าที่ศพสวมใส่ในการชันสูตรครั้งที่ 2 ไม่ใช่ชุดที่ใส่ในวันเกิดเหตุแล้ว เนื่องจากมีการชันสูตรไปครั้งหนึ่งแล้ว โดยว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่มาพูดคุยถึงการผ่าศพแตงโมรอบที่2นั้นด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามถึงเรื่องการตรวจเล็บของแตงโมที่ได้มีการตรวจซ้ำว่ามีการต่อสู้หรือทำร้ายร่างกายเพราะถ้ามีหนังกำพร้าจะอยู่ที่เล็บมือ ซึ่งทางด้านว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ก็ตอบว่าการตัดครั้งที่1เขาตัดออกไปแล้วเรามาตัดครั้งที่2มันอาจจะเจอได้หรือไม่ผลอยู่ที่ทนายเดชา ทนายเดชาจะรู้ดีอันนี้เราตอบไม่ได้เพราะต้องเอาไปไว้ใช้ในการต่อสู้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึกขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ